ก็จะเป็นเหมือนสไตล์แบบป่าไม้อะทุกคนนะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ สบายดีสวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์อยู่ที่ อุโมงค์ใต้ดินนะครับเป็นทางเชื่อมกับ รถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับเขาติดสติ๊กเกอร์ใหม่ครับเป็นของโครงการ One Bangkok นะครับผมแล้วก็ศูนย์จะขึ้นไปข้างบนนะไปถ่าย One Bangkok นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มครับ ดึกแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ข้างบนกันครับ นะครับขึ้นมาแล้วครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับมุมมอง ก็จะมองเห็นตึกและอย่างอลังการนะครับ นี่ครับผมนี่คือมุมด้านหน้าถนน พระราม 4ครับ นี่ครับยังสวยเลยครับ เขาก็มีการประดับไฟนะครับผมด้านหน้าสวยมากๆ นี่ครับ ว้าวไฟระยิบระยับเลยทุกคน โอ้โหสว่างจ้าซะเหลือเกินทุกคนนะ แล้วก็สวยแล้วทุกคนนะมันมีหลายสีสันนะครับผมมีหลากสีเลยทุกคน คือถ้า ใครไม่เคยมาเดินผ่านอ่ะ ต้องถ่ายรูปนะครับผม คือสวยจริง นี่ครับตามต้นไม้ครับผม ตามกิ่งไม้ต่างๆนะครับเขาประดับไฟ และอย่างทั่วถึงมากๆครับผม ก็เลยทำให้สถานที่แห่งนี้ เฉิดฉายนะครับผมนะ ความสวยงามนะครับผมดู ก็จะเป็นเหมือนสไตล์แบบป่าไม้ทุกคนนะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ เขาประดับไฟเกือบทุกต้นครับผม ไปทุกคนเดินต่อนะครับผม วันนี้มาพาทุกคน มาดูไฟนะครับผมตามต้นไม้ครับผม คือก็ทำได้สุดมากครับ ทำได้สุดจริงๆ นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ดูดบุหรี่นะครับผมนะ จะมี โซนที่แบบ ให้ผู้คนมาดูดบุหรี่ได้นะครับผมนะ ก็ถือว่าดี มาทุกคนเราไปดูน้ำพุกันครับ น้ำพุที่เปลี่ยนสีครับผม นี่ครับ สวยเลย อ้าวทำไมหยุดล่ะ ผมมาแล้ว นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ รอรถบัสนะครับผมนะรถบัส มารับนั่นเอง คือ One Bangkok ก็จะมีรถบัสสำหรับบริการลูกค้านะครับ จาก One Bangkok ไป รถไฟฟ้า BTS นะทุกคนสถานี เพลินจิตครับ ไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้น นี่ครับผมรถบัสแบบนี้ นี่คือบรรยากาศถนนพระราม4หน้าโครงการ One Bangkok ครับผม นี่ครับก็จะเป็น ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนะครับเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย คือเยอะมากๆครับเน้นต้นไม้นะครับผมนะเน้นธรรมชาติ แล้วก็จะมีแบบจำลองธารน้ำนะครับ เข้ากับ สถานที่นะครับผมที่อยากให้เป็นแบบ พื้นที่สีเขียวนะครับ ไม่มีแต่ กบเขียดปลาไม่มีครับผมนะแต่ถ้ามีนี่แบบ จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับ นะครับกลางคืนก็จะสวยงามแบบนี้ครับโครงการ One Bangkok ที่จริงข้างในอ่ะ สวยเหมือนกันครับผมแต่ว่าเอาไว้คลิปหน้าสุจะพาทุกคนมาชมตอนกลางคืนครับ คือสถานที่เขาใหญ่มากครับผมนะ นี่ครับรถบัส ของ One Bangkok นะครับ มุมนี้สวยมากเลยครับ ดูครับ จะเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ประดับไฟครับ เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศที่ หน้าโครงการ One Bangkok นะครับตอนกลางคืนเขาเปิดไฟนะครับไฟที่เขาประดับตามต้นไม้อย่างสวยเลยครับผม ประดับไฟเกือบทุกต้นนะครับดู คือ เยอะจริงครับ นี่ครับ โอเคครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ